สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก่อนที่เรานะจะคาดการณ์นะว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับถ้าหากเกิด Big Crash ขึ้นมานะหรือว่า Real Crash นะครับการร่วงล่มครั้งใหญ่ ในตลาดทุนตลาดหุ้นของสหรัฐนะครับซึ่งมีหลายกูรูในสหรัฐเองและในตะวันตกเนี่ยได้คาดการณ์กันนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปแล้วก็ได้เอ่ยนามนะหลายท่านนะครับอย่างเช่นคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับซึ่งเป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญ ที่เรียกตนเองว่าเป็น contrarian นะครับ macro strategist นะแปลเป็นไทยก็นักยุทธศาสตร์มหภาคนะครับมองต่างมุม อีกท่านหนึ่งก็คือคุณ แฮร์รี่เดนนะครับอันนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อมั่นว่าวิกฤตครั้งนี้จะเกิด Big Crash ลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นวิกฤตเงินฝืดไม่ใช่วิกฤตเงินเฟ้อนะตามข้อมูล ที่เขาได้ให้สัมภาษณ์นะครับในช่องข่าวนะแล้วผมก็ได้นะนำมา ทั้งสรุปรวบรวมแล้วก็แจกแจงรายละเอียดนะครับในมุมมองของเขานะว่า Big Crash ครั้งนี้เนี่ย ราคาสินทรัพย์ต่างๆจะเป็นอย่างไรนะนับตั้งแต่ทองคำนะเงิน silver รวมถึง Bitcoin นะครับนะเขาก็มองว่าสถานการณ์ต่างๆภายใต้นะครับเอ่อเขาเรียกว่าสภาวะเงินฝืดนะเขามองว่าวิกฤตนี้ไม่ใช่วิกฤตเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นมุมมองที่แตกต่างกันนะของคุณแฮร์รี่เดนนะกับคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับท่านนี้นะครับนะที่ผมบอกแล้ว เขาก็มองว่ามันจะเกิด Big Crash เหมือนกันแต่เขาเรียกว่ามันเกิด The Bust แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือตลาดหุ้นขึ้นสูง ตามกรอบที่เขาให้มานะครับของคุณเดวิดฮันเตอร์เนี่ยขึ้นสูงกว่าของคุณแฮร์รี่เดนนี่นะครับ นะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนี่ต้องขึ้นไปถึงประมาณ สี่พันห้าร้อย จุดบวกเลยนะฮะ ส่วน NASDAQ ก็ขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดบวกนะซึ่งขณะนี้ยังไม่ถึงนะครับ แต่กรอบที่คุณแฮร์รี่เดนพูดถึงนะว่าจะเกิดไอ้ Big Crash สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้มันอยู่ในกรอบนะครับที่ต้องเฝ้าจับตาดู แต่สำหรับคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับมองว่าตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐยังจะขึ้นสูงต่อไปอยู่ในเฟส soften up นะครับหรือ melt up นั่นเองคือการหลอม สูงขึ้นนะหลอมแล้วก็อ่อนตัวสูงขึ้นนะแล้วเดี๋ยวมันจะเพลลงมาเป็น the bust แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มุมมองที่ต่างนะของคุณเดวิดฮันเตอร์ต่อคุณแฮร์รี่เดนก็คือว่านอกจากมันจะเกิดสภาวะเงินฝืดแล้วเนี่ย นะถัดจากนี้ไปอีก สองถึงสาม ปีก็คือจะเป็นปลาย สองพันยี่สิบสอง เข้าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มันจะพลิกนะจากวงรอบวัฏจักรเงินฝืดมันจะสิ้นสุดลงและพลิกเข้าไปสู่เป็นวัฏจักรเงินเฟ้อ น่าจะไปสู่เงินเฟ้อมโหฬารได้นะจนถึงช่วงปลายทศวรรษเนี่ยนะครับนะประมาณสัก สองพัน สามสิบ นะก่อน สองพันสามสิบ เพราะนั้นมุมมองที่แตกต่างกันเลยนะครับทำให้เขาคาดการณ์ราคาทองคำไม่เหมือนกัน คุณแฮร์รี่เดนก็มองว่าราคาทองคำเนี่ยนะมันจะลงไปต่ำ นะครับต่ำมากนะ ต่ำพันดอลลาร์ต่อออนซ์แต่ว่าคุณเดวิดฮันเตอร์มองว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับหลังจากที่เกิดสภาวะเงินฝืดผ่านพ้นไป ราคาทองคำนะมันจะขึ้นสูงนะมุมมองของคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับเพราะว่ามันจะเกิดสภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งทองคำเนี่ยนะครับนะมันจะเป็นตัว เขาเรียกว่า safe haven นะเป็นหลุมหลบภัย เป็นตัวที่ป้องกันนะเงินเฟ้อนั่นเองนะมันทำงานได้ดีสภาวะเงินเฟ้อนะครับก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ย หลังวิกฤต The Bust แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อออนซ์บวก ซึ่งตรงกันข้ามเลยนะครับกับคุณฮาร์รี่เดน คุณฮาร์รี่เดนมองว่านะราคาทองคำเนี่ยจะต่ำพันดอลลาร์ต่อออนซ์นะประมาณปี สองพันยี่สิบสาม เห็นไหมครับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมองคนละเรื่องเลยนะฮะ แต่มองว่าเกิด Big Crash Real Crash เหมือนกันนะแต่ว่า มองสภาวะเงินฝืดกับเงินเฟ้อนี่แบบกลับตาลปัตรนะคนละขั้วเลย เหมือนกันมองกลับตาลปัตรนี้ทำให้การเก็บรักษาสินทรัพย์ที่เรียกว่า Real Safe Haven มองไม่เหมือนกันนะคุณเดวิดฮันเตอร์บอกว่าไม่ควรเก็บนะพันธบัตรระยะยาวนะแต่ถ้าจะถือก็ถือเป็นพันธบัตรระยะสั้น แต่คุณแฮร์รี่เดนบอกว่าต้องเก็บพันธบัตรระยะยาวยิ่งยาวมากยิ่งดีรวมถึงพันธบัตรเอกชนนะระดับเกรด Triple A นี่ก็ดีนะครับ เหมือนคุณแฮร์รี่เดนนะครับนะผู้เขียนหนังสือ Zero Hour เนี่ยนะครับนะหมดเวลาแล้วนะ แต่ว่าคุณเดวิดฮันเตอร์มองว่าไม่ควรเก็บนะครับพันธบัตรระยะยาวนะควรถือของทองคำนะหลังจากที่มันผ่านวิกฤตแล้วเข้าสู่วงรอบวัฏจักรเงินเฟ้อใหม่ นะครับควรถือทองคำราคามันจะเกินหมื่นดอลลาร์ บวกนะครับนะต่อออนทองคำ เอาละครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดูนะครับว่าสภาวะที่มันจะเกิดจริงๆนะถ้ามันเกิด The Big Crash หรือ Real Crash ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆเนี่ย นะครับแล้ววัฏจักรวงรอบนะครับที่มองเห็นทั้งที่ทั้งสองท่านนี่มองวัฏจักรวงรอบเดียวกันนะครับ ว่าเป็นวัฏจักรวงรอบ สี่สิบ ปีนะครับของเงินฝืดแล้วก็ สี่สิบ ปีของเงินเฟ้อ มันวนเวียนแบบนี้นะครับนะแต่ว่ามองเรื่อง Big Crash Real Crash แล้วหลัง จากเกิดแล้วมองไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก่อนที่เราจะวิเคราะห์ว่ามันจะเกิดอะไรกันแน่ๆเนี่ยเราควรมาทำความเข้าใจก่อนแต่ว่าทองคำเนี่ย มันมีพฤติกรรมยังไงเราจะมาศึกษาพฤติกรรมของราคาทองคำในสภาวะเงินเฟ้อหรือสภาวะที่ดอกเบี้ยสูงๆอย่างทางซ้ายมือของรูปนี้นะครับนะเขาเรียกว่าสภาวะเงินเฟ้อนะครับและสภาวะเงินฝืดคือดอกเบี้ยต่ำๆนะครับทางรูปทางขวามือเห็นไหมดอกเบี้ยต่ำลงเรื่อยๆ นะครับแต่บางช่วงก็ดอกเบี้ยสูงมันจะมีสูงในต่ำแล้วก็ต่ำในสูงเหมือนกันนะฮะ ก็แปลว่าในวงรอบใหญ่ๆของสภาวะเงินเฟ้อและวงรอบใหญ่ๆของสภาวะเงินฝืดเนี่ยมันมีสภาวะ ที่ตรงกันข้ามอยู่นะเช่นวงรอบนะครับนะของเงินเฟ้อใหญ่ๆอาจจะมีเงินฝืดอยู่วงรอบของเงินฝืดใหญ่ๆก็จะมีเงินเฟ้ออยู่เหมือนกัน เราจะมาดูพฤติกรรมนะครับนะของราคาทองคำนะที่ผมย้อนสถิติมาดูกันนะนับตั้งแต่ประมาณปี สองพัน เลยนะ มาถึงปัจจุบันนะประมาณ สองพัน ยี่สิบ นะครับนะก่อนที่ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับนะจะเกิด Big Crash เรามาดูกันนะ จากกราฟนะครับผมจะแบ่งออกมาเป็นนะครับประมาณสัก สี่ถึงห้า ช่วงนะมีมีสีเขียวนะสีฟ้าดำเหลือง นะครับแล้วก็สีแดง เรามาดูช่วงแรกก่อนนะครับนะช่วงที่เป็นสีเขียวก่อนในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันเจ็ด นะครับปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันเจ็ด หลังเกิดวิกฤต ดอทคอม Bubble ฟองสบู่ ดอทคอม ราคาทองขึ้นนะครับ ในสภาวะเงินเฟ้อปกติเพราะช่วงหลัง ดอทคอม Bubble เนี่ย ช่วงนั้นอัตราดอกเบี้ยค่อยๆปรับขึ้นสูงขึ้นนะครับทองคำก็ขึ้นด้วยสะท้อนให้เห็นว่าราคาทองเนี่ยนะมันจะดีในช่วงสภาวะเงินเฟ้อปกติ นะตอนดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ ถัดมาคือวงกลมสีฟ้านะครับช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง นะครับราคาทองขึ้น แต่ขึ้นในสภาวะเงินฝืดนะครับเพราะว่า สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง มันเกิดสภาวะ Great Recession ในปี สองพันแปด นะเกิดสภาวะวิกฤตที่เป็นเงินฝืดเพราะฉะนั้นปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง เป็นสภาวะเงินฝืดแต่ราคาทองขึ้นนะครับ ช่วงนั้นนี่นะราคาทองขึ้นในภาวะเงินฝืดดอกเบี้ยลดลงเป็นศูนย์นะครับตอนนั้นดอกเบี้ยไม่ได้ขึ้น ถัดมาคือวงกลมสีดำนะครับช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า ช่วงนั้นราคาทองลงนะครับ เป็นสภาวะเงินฝืด นะดอกเบี้ยลดลงใกล้ศูนย์เหมือนกัน นะครับต่อมาในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า นะในวงกลมสีเหลือง ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า นะครับราคาทองขึ้นนะครับในสภาวะเงินเฟ้อต่ำดอกเบี้ยถูกอยู่ มันถูกปรับขึ้นนะครับดอกเบี้ยมันถูกปรับขึ้นจากประมาณศูนย์ถึงประมาณสัก สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า ช่วงนั้นราคาทองขึ้นในสภาวะเงินเฟ้อต่ำ นะดอกเบี้ยเนี่ยถูกปรับขึ้นจาก ศูนย์ ถึง สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และต่อมาในปี ล่าสุดเนี่ยแหละครับพฤษภาคม สองพันยี่สิบ เนี่ยถึงสิงหาคม สองพันยี่สิบ เนี่ยราคาทองขึ้นในสภาวะเงินฝืด ดอกเบี้ยใกล้ศูนย์อีกแล้ว นะครับ มันเราจะมองเห็นนะครับว่าจากข้อมูลเราจะเห็นว่าทองคำเนี่ยนะมันปรับราคาขึ้นทั้งในสภาวะเงินเฟ้อปกติ และในสภาวะเงินฝืด ดอกเบี้ยศูนย์ ในช่วงที่เกิดวิกฤต นะครับนับตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมานะครับ ก็แปลว่าราคาทองเนี่ยมันไม่ได้ว่า เวลามันเกิดเงินฝืดแล้วมันจะแย่เสมอไปนะครับ ก็มุมมองก็คือมันเกิดจาก stimulus นั่นเองนะเงินที่อัดฉีดเข้ามานะแม้จะเป็นภาวะเงินฝืดแต่ราคาทองก็ขึ้นนะครับ ที่เราต้องทราบข้อมูลเหล่านี้เพื่อเราจะคาดการณ์ในอนาคตนะซึ่งเราจะดูกันนะว่าในอนาคตเนี่ยนะถ้าเกิด Big Crash จะเป็นอย่างไร ซึ่งติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ